สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการเชื่อมบุญด้วยการอุทิศให้กับเทพพยดาเทวดาที่คุ้มครองดูแลเราความสำคัญของการโมทนาอุทิศบุญไปให้กับเทพเทวดาที่คุ้มครองดูแลเรา และคอยช่วยเหลือดูแลเราอยู่ หลายคนอาจจะงงและอาจยังไม่รู้ว่าเราทุกคนนั้นมีเทพพยดาเทวดาดูแลเราอยู่กันทุกคนหากเชื่อในเรื่องของกรรมเรื่องของการทำบุญไม่ว่าจะพบกับโชคลาภการทำมาค้าขายที่เกิดผล การผ่านเรื่องราวร้ายๆในชีวิตที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะผ่านมันมาได้ส่วนหนึ่งเราผ่านมันมาได้เพราะเรามีบุญกุศลที่เราสร้างสะสมไว้ทั้งในอดีตชาติและในปัจจุบันชาติที่เรากำลังเพียรทำกันอยู่มันส่งผลมาช่วยเรา ขอให้รู้ตรงนี้เลยว่าอีกส่วนหนึ่งเป็นการช่วยเหลือของเทพเทวดาที่ยังรักและคอยปกป้องเอาฤทธิ์เอาบารมีของท่านมาช่วยเหลือเรา และเมื่อท่านได้รับบุญกุศลที่เราอุทิศให้อยู่เรื่อยๆท่านก็จะมาช่วยรักษาคุ้มครองเรา ข้อนี้พระพุทธเจ้าท่านเคยแสดงเอาไว้เป็นประจักษ์พยานอยู่ในธรรมะและบทสวดมนต์ที่ว่าภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าขอให้เทวดาจงรักษาเรามาไหว้เรานับถือพระพุทธเจ้าเทวดาก็นิยมนับถือด้วยเพราะเห็นว่าเราเป็นคนดีนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสมควรต้องรักษาให้ความปลอดภัยแก่เรา และเหล่าเทพเทวดาที่ปกป้องรักษาคุ้มครองดูแลเราอยู่นั้นในอดีตท่านก็คือบุคคลที่รักเราและเป็นห่วงใยเราด้วยจิตใจบริสุทธิ์อย่างแท้จริงอาจจะเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วและท่านยังมีความปรารถนาที่จะไปบรรลุในแรงสัจจะอธิษฐานของท่านไม่ว่าจะเป็นในพุทธภูมิพระอรหันต์หรือในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ตามมีหลายคนยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราทำบุญทำทานทำกุศลอะไรก็ตามเราต้องโมทนาอุทิศไปให้ท่านหลายคนยังไม่เข้าใจถึงขั้นกลัวกลัวว่าบุญที่เราสร้างจะหมดไปเมื่อให้คนอื่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคนละเรื่องกัน หลวงปู่เหรียญวรลาโภหรือพระสุธรรมคณาจารย์ท่านเป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งที่เราควรเคารพกราบไหว้ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้เมตตาเล่าไว้ในหนังสือหลวงปู่เรื่องเทวดาพญานาคและพระธาตุยืนยันในเรื่องการอุทิศบุญไว้อีกว่า บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ถึงเขาจะไม่ได้รับก็ไม่ได้สูญหายไปไหน บุญกุศลนี้ไม่มีการสูญสลาย ถ้าไม่มีการเสวยสุขจากผลบุญนั้นกล่าวคือเราสร้างบุญกุศลมากเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นการแบ่งแยกหรือทำให้บุญกุศลที่เราสร้างนั้นถดถอยน้อยลงแต่ประการใด คงสะสมส่งผลให้แก่เราเมื่อถึงกาลอันสมควรเมื่อส่งผลแล้วจึงเป็นการไปใช้ไปหมดไปซึ่งบุญในแต่ละส่วนแต่บุญมีผลอันยิ่งสามารถส่งผลให้แก่เราผู้สร้างได้นานข้ามภพข้ามชาติได้หลายๆชาติทีเดียว ดังนั้นเราควรเข้าใจเสียใหม่ว่าการอุทิศบุญส่วนกุศลให้ผู้อื่นทั้งเทพพยดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องหรือใครๆนั้นไม่ได้ทำให้บุญของเราหายไปแม้แต่นิดเดียวเลย และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ